หากคุณต้องการจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ ต้องการที่จะเติบโตขึ้น คำถามหนึ่งที่คุณต้องถามกับตัวคุณเองค่ะ ผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการที่คุณเริ่มต้นในสิ่งใหม่นั้น ผลลัพธ์นี้เป็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิตไหม ผลลัพธ์นี้มันคู่ควรกับตัวคุณเอง คู่ควรกับคนที่คุณรักไหม ผลลัพธ์นี้มันดีพอกับการที่คุณจะแลกเวลาของคุณ ในการเรียนรู้ ในการลงมือทำหรือเปล่า ถ้าผลลัพธ์นี้ หรือการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ของคุณค่ะ ผลลัพธ์นี้มันดีพอกับคุณ มันดีพอกับคนที่คุณรัก มันดีพอกับพ่อแม่คุณ